สวัสดีครับนุ้ยวันนี้มาซื้ออะไรนุ้ย
MRS ค่ะ
Toyota MRS นะครับผม
สวยกิฟ
สวยกิ๊บเลย เปิดประทุนภายในแดงด้วย เนียนเลยนุ้ยนะ
ค่ะ
จอเจอครบเลยนะโอ้โหดูเดี๋ยวดูตกหมดเลยนี่ ดูตกดูสันเนี่ยสวยกิ๊บเลย เนียนดีจังรถ อะไรแดงเลยโอ้โหบอยดูแผงของแผงข้างแดง เออสวยเลยนะ น่ารักดูนะ ขี่ดีด้วยนะนุ้ยเนี่ยนะ
ค่ะ ไม่นุ่มไม่กระดก
ขี่โอเคเลยนะครับ ขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับที่เอารถสวยๆแบบนี้มาขายให้นะครับ อ่าเนียนเลยครับเนียนเลยเดี๋ยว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 ไปรีวิวให้ดูนะครับ สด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 รีวิวก็แบบสดสดไปเลยนะฮะไปดูกัน จุดนะจุดกัน เดี๋ยวเลยโอเคจะได้เลยนะ นี่นะครับผมมีรถจอดไว้ไม่ได้ขับนะครับต้องการอัพรุ่นหาเงินหมุนธุรกิจนะครับติดขัดปัญหาไม่มีเวลาลงขายนะครับ ไม่อยากวุ่นวายใครมาดูครับผมศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า ห้าครับ โทรหาผมได้เลยครับผมรับซื้อเองโดยตรงครับลูกค้าได้ราคาดีที่สุดแน่นอนฮะ สวยๆเลยนี่ก็ได้ตรงนี้นะตรงนี้นะ
ค่ะ
นี่ก็ได้ตรงนี้ได้สวยๆอ่าเดี๋ยวรีวิวให้ชมเลย อืม ชึบ เออ แอร์เออเป็นไงหน่อย
เย็นฉ่ำ
เอ็นฉ่ำดูดิติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์นี่อยู่ครบเลย เนียนเลยผ้าหลังคาสวยเลยนะนี่สวยแล้วเนียนเลย เออนี่แดง ภายในสวยดีไหมหน่อย สวยดีเลย จึ๊บอ่าเซนเตอร์ติดแอร์อ่ะไม่เดินลงคนฝั่งแล้วครับ เปิดไฟเหรอโอเคปิดไฟไปก่อน ชึบ
อย่างหล่อ
อ่าโอเคครับผมใครที่ หารถนะครับผมสปอร์ตเปิดประทุนนะฮะ ราคาเบาๆครับผมแต่ว่าเท่แบบเร้าใจแน่นอนผมผมเสนอคันนี้แล้วผม Toyota MRS นะครับสีแดงครับผม สีแดงนะครับล้อเลนโซ่ครับผมแม็กสิบเจ็ดนะครับสวยแล้วผมลงตัวเลย มีชงมีโช้คครบเลยนะฮะ ที อาร์ ดี Sportivo โอ้เนียนเลยครับเนียนเลย สวยเลยฮะสวยเลย นี่ เนียนเลย ช่วงลงช่วงล่างขับขี่ดีนะฮะพี่ลูกค้าดูแลดีมากครับผมจอดไว้ใน บ้านในร่มตลอดเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูผ้าหลังคาครับนี่ถือว่าสวยมากนะผ้าหลังคาเนี่ย เนี่ยสภาพเนี้ยเก็บได้แบบนี้นี่โอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะ ว่าไม่ผมก็ซื้อมาหลายคันแล้วเหมือนกันนะผมบางคันก็จะมีลุ่ยมีอะไรพวกนี้ฮะแต่คันนี้สมบูรณ์ครับคันนี้สมบูรณ์สวยเลยครับ ใครที่หาอยู่อย่าช้านะผม ช้าอดหมดแน่นอนฮะเพราะว่านานๆมันมาทีอย่างเงี้ยผม เอ็นนานๆมาทีนี่คือรถสวยๆเนียนๆอย่างเงี้ยฮะ รถไม่สวยไม่เนียนก็ไม่ได้ซื้อครับผม ไปดูหลายคันนะครับบางวันไปดูห้าหกคันมันก็ไม่ได้ซื้อนะครับ กว่าจะได้ซื้อเข้าแต่ละคันนะผม คันสวยคุณดูภายในดิโอ้โห เปิดมาไม่บอกเลยครับว้าวเลยฮะดู ไปหาที่ไหนครับผมสภาพแบบนี้ นี่ดู โหขอบคุณพี่ลูกค้าจริงครับผมที่ ขายรถนะครับผมสวยๆแบบนี้ให้นะ โอ้เนียนกริบเลยผม สวยจริงครับคันนี้สวยจริงฮะไม่ได้พูดเล่นเลย นี่ไฟนะเป็นไฟแต่งนะผม โคตรหล่อนะไฟ นะ custom สวยเลยโอ้ นี่ครับผมเนียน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 จัด ภาษีเต็มแล้วผมหกเจ็ดนะดู รถไม่เคยขาดต่อครับผม ภาษีต่อตลอด อันนี้เป็นเครื่องพันแปดนะครับผม เครื่องพันแปดโอ้คุณดูดิภายใน ผมชอบมากเลยผมรถมันคลีนมันเนียนดีฮะ เดี๋ยวผมไปดูห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องยิ่งว้าวเลยฮะหน่อยเปิดห้องเครื่องให้พี่หน่อย พวงมาลงพวงมาลัย เบาะ เดี๋ยวให้พี่แปรล้างหน่อยนะผมพี่แปรล้างทำความสะอาดหน่อยผมว่ากริปกว่านี้แน่นอนฮะ เนียนเลยครับผม โอ้ ดูความแห้งฮะความไม่แห้งฮะของห้องเครื่อง ข้างบน กันความร้อนความร้อนครับผม ครบเลยฮะ ติ๊กงติ๊กเกอร์ครบเลย นี่เพจเปิด เออสวยสวยสวยครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณพี่ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะที่ขายรถ สวยๆแบบนี้ให้นะครับผมมีรถสวยๆแบบนี้ต้องการขายแลกเทิร์นนะครับโทรหาผมได้เลยผมศูนย์เก้าเก้าสี่หกสองสี่ห้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Good Car รถซิ่งนะผมอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่ช่อง เพจทางเพจนะครับผม Good Car รถซิ่งนะฮะอ่าขอบคุณครับผมสวัสดีครับ